สถาบัน Energy Institute แห่งสหราชอาณาจักรเปิดเผยเมื่อ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าการผลิตพลังงานนิวเคลียร์ทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พุ่งขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สองพันแปดร้อยสิบเจ็ด เทระวัตต์ชั่วโมง โดยสหรัฐยังคงครองตำแหน่งผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุด คิดเป็นประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เทระวัตต์ชั่วโมง หรือร้อยละ ยี่สิบเก้า ของการผลิตทั้งหมด แต่ก็ต้องเผชิญปัญหาโรงไฟฟ้าที่ใช้งานมานาน และมีความเสี่ยงต่อประสิทธิภาพในอนาคต ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอยู่ในอันดับ สอง ของโลก โดยผลิตคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปด ของทั้งหมด แต่โดดเด่นด้วยอัตราการขยายตัวสูงสุดถึงร้อยละ สิบสาม ซึ่งจีนมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการเติบโตนี้ ขณะที่ยุโรปตะวันตกกลับเผชิญภาวะการผลิตลดลง โดยเฉพาะฝรั่งเศส ซึ่งมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มากที่สุดในยุโรป ผลิตจากระดับ สี่ร้อยสี่สิบสอง เทระวัตต์ชั่วโมง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลดลงเหลือเพียง สามร้อยสามสิบแปด เทระวัตต์ชั่วโมง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวโน้มดังกล่าว สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของสมดุลพลังงานโลก โดยเอเชียแปซิฟิกกำลังก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางสำคัญแทนที่สหรัฐและยุโรป จากแรงผลักดันด้านความมั่นคง ทางพลังงานและการปรับตัวต่อปัญหาสภาพภูมิอากาศ สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence